สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง suphakinchannel เช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดู ข่าวเรื่องวอลเลย์บอลซีเกมครับ ลุ้นจากทีมหญิง นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลตั้งเป้าคว้า สองทองศึกซีเกมส์สองพันยี่สิบเอ็ด นายกสมาคม นายสมพรสมพรใช้บางยาง เผยเป้าหมายคว้าสองเหรียญทองจากกีฬาทีมในร่มและชายหาดศึกซีเกมส์สองพันยี่สิบเอ็ด ที่กรุงฮานอยเวียดนาม นายกนายสมพรใช้บางยาง นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ตั้งความหวังคว้าสองเหรียญทองในการแข่งขันมหกรรมกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่ประเทศเวียดนาม ศึกซีเกมส์ที่เวียดนามในกีฬาวอลเลย์บอลมีชิงชัยกันทั้งหมด สี่ เหรียญทองประกอบไปด้วย วอลเลย์บอลชาย วอลเลย์บอลหญิง วอลเลย์บอลชายหาดชาย วอลเลย์บอลชายหาดหญิง โดยในกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดเป็นการบรรจุเข้ามาแข่งขันสองสมัยติดต่อกันอีกครั้ง เวลานี้นักกีฬาพร้อมที่จะสู้ศึกแล้ว โดยทีมชายหาดไทยจะฝึกซ้อมและลงแข่งขันนานาชาติมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว เรื่องนักกีฬาจะล้างสนามจึงไม่น่าห่วง ส่วนทีมหญิงกับทีมชายในร่มเก็บตัวมากันตั้งแต่หลังจบศึกไทยแลนด์ลีกเมื่อปลายเดือนมีนาเป็นต้นมา ทีมหญิงรอบนี้จะไม่มีกลุ่มผู้เล่นชุดเจ็ดเซียน แต่ก็มีประสบการณ์สูงในไทยและตัวจากที่ไปเล่นลีกต่างแดนจากตุรกีและญี่ปุ่นและอินโดนีเซีย กลับมาร่วมทีมครบเซต โดยรวมตั้งเป้าหมายสองเหรียญทองจากทีมหญิงในร่มและชายหาดทีมหญิงก็หวังลึกๆอีกหนึ่งเหรียญทองจากทีมชายในร่ม ส่วนชายหาดชายไทยยังเป็นรองอินโดนีเซียขอตั้งเป้าหมายที่รอบชิงชนะเลิศอย่างเป็นน้อย นายสมพรกล่าวไว้กล่าวปิดท้าย มหกรรมกีฬาซีเกมส์สองพันยี่สิบเอ็ด ครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่กรุงฮานอย ประเทศเวียดนาม จะแข่งขันระหว่างวันที่ สิบสองถึงยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า นี้ครับ นี่ครับก็เป็นข่าวอัปเดตสั้นๆนะครับของการตั้งเป้าหมายกับกีฬาวอลเลย์บอลนะครับ เออกีฬาวอลเลย์บอลหญิงชายหาดตั้งเป้าหมายไว้นะครับ ก็ที่สองเหรียญทองครับ ก็ต้องเราลึกๆครับความจริงแล้วก็คืออยากได้ทุกเหรียญเลยนะครับสำหรับวอลเลย์บอลในร่มชายชายหญิงชายหาดชายหญิงนะครับ ก็ขอให้นักกีฬาไทยนะครับทำให้เต็มที่แล้วก็ร่วมให้กำลังใจนะครับ นักกีฬาไทยทุกชนิดเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับไม่มีอะไรแล้วถ้าผิดพลาดไปไหนก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ